สวัสดีครับ มาพบกับ Chopper Betta นะครับ วันนี้เรามาจะสาธิตการรัดปลานะครับ ตอนนี้เราจะรัดปลาเพิ่มนะครับ เนื่องจากว่าออเดอร์ต่างๆเข้ามานะครับ ก็จะทำการเพิ่มจำนวนนะครับในการ บีดเพิ่มขึ้นเพื่อจะรองรับตลาดนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อที่ผมเพาะไว้นะเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าเริ่ม บิดเทียบปลานะครับ ตอนนี้จะเป็นตัวผู้ก็จะเป็น Galaxy Multicolor นะครับ แต่ ดินเด่นมันจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เป็น Galaxy ครับตัวผู้นะครับ ส่วนตัวเมียนะครับเป็น เบ็ดเหลืองนะครับ Galaxy Multicolor เบ็ดเหลืองนะครับ หุ่นสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้ดูมัน กำลังพานกันนะครับ สังเกตดูตัวเมียตัวผู้เหมือนมันจะกัดกันครับ ตัวผู้ต้อง แสดงนะครับ การเป็นผู้นำนะครับ ต้องทำการ ลักษณะนี้ครับ มันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ ต้องกัดตัวเมีย ตัวเมียกัดตัวผู้เป็นการสู้กันนะครับ ถ้าตัวผู้ไม่แข็งแรงตัวเมียก็ไม่ยอมให้รัดนะครับ อันนี้ก็ ทำการพานกันนะครับ ตอนนี้ผมเทียบปลาได้ประมาณสักสามวันผมก็ปล่อยรัดกันคืนนี้เลยนะครับ ปกติผมก็จะเทียบปลาประมาณสามวัน แล้วก็ปล่อยพานกันประมาณสัก วันละสิบนาทีนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับให้รัดกันตอนกลางคืนนะครับ ประมาณสักทุ่มสองทุ่มก็สามารถที่จะปล่อยรัดได้เลยนะครับ ใช้เวลาในการปล่อยรัดก็ประมาณ หนึ่งวันนะครับ แต่ถ้าไข่มีเยอะก็ปล่อยไปสองวันถึงสามวันเลยนะครับ ในระหว่างที่ทำการปล่อยรัดนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องมายุ่งอะไรนะครับ ไม่ต้องมาแง้มไม่ต้องมาเปิดอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่า ปล่อยให้เขา รัดกันตามปกตินะครับ เดี๋ยวก็ลองดูผลงานอีกประมาณ สองสาม วันนะครับ เพราะพวกก็จะสร้างวอร์ดนะครับ แล้วก็ ทำการฟักไข่นะครับ อันนี้ก็เริ่มเกี่ยวพาราสีตัวผู้ก็จะไปหาพื้นที่ปลอดภัยนะครับ ตัวผู้ไปไหนแล้ว ตัวผู้อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะก็จะสร้างวอร์ดนะครับ หา แหล่งสร้างวอร์ดนะครับ เพื่อจะทำการ ผสมพันธุ์รัดกันนะครับ แล้วก็เอาไข่ไปวางที่วอร์ดนะครับ โครงสร้างตัวผู้นี่อย่างแจ่มนะลองดูนะครับ อันนี้ขนาดลองดู top view นะครับ อือหือดู ดู เครื่องอะไรใหญ่นะครับ ตัวเมียก็เหมือนกันนะครับ ทรงหุ่นดีมากนะครับ อันนี้ เบสเหลืองสีแดงเบสเหลืองตัดกันเป็นตอนชัดเจนนะครับ หางใหญ่ๆตัวโตนะครับ อันนี้ดูกระโดงตัวเมียโดนโฉบไปบ้างแล้วนะครับ อืม ขอให้ไม่ได้ช้ำมากนะลูกเอ้ย อย่าไปรุนแรงกับเมียเยอะนะลูกชาย ครับ เก็บไว้รัดครั้งหน้าบ้าง โอเค วันนี้ก็ใช้เวลาประมาณนี้นะจ๊ะ มาดูผลงานกันวันต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีครับ